สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำอาหาร อิตาลีนะคะ เป็น เมนูนี้ก็ชื่อว่า Polenta Polenta นะคะ Polenta ก็คือ การเอาข้าวโพดแห้งนะคะเพื่อนๆข้าวโพดแห้งแล้วก็ อบให้แห้งเนาะแล้วก็มาปั่นปั่นปั่นให้เป็น ละเอียดนะคะ แล้วก็เวลา ซื้อมาแบบเป็นถุงนะคะถุงสำเร็จแล้วเนาะ ก็ พอจะเรามาทำเนี่ยก็มาใส่น้ำในหม้อนี่ค่ะหม้อทองแดงนี่เนาะ เอ่อใส่น้ำไปปริมาณที่เราต้องการค่ะแล้วก็ใส่เกลือไปแล้วก็ชิมดูรสชาติว่ามันเค็ม ตามที่เราพอใจหรือยังนะ แล้วก็เอามาข้าวโพดนะคะข้าวโพดปั่นมา กวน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 เทลงในนี้เนาะ ในระหว่างนั้นเราก็จะคนไปด้วยเพื่อไม่ให้มันติดหม้อนะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งคนไปสักพักหนึ่งข้าวโพดเขาก็จะแตกปุบปับปุบปับเลยนะ เราก็ต้องระวัง พอทำเมนูนี้ก็ต้องใส่ถุงมือกันด้วยนะคะไม่งั้นก็มือพองกันได้ พอสักพักหนึ่งพอข้าวโพดมันแตกได้ที่แล้วบางคนเขาก็จะใช้วิธีการใช้ไม้พายนะคะคนไปเรื่อยๆเนาะไม่ให้ติดหม้อ ใช้ไม้พายคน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 ยืนคนเป็นชั่วโมงเลยค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็จะมีเครื่องปั่นแบบนี้เนาะ ไม้พาย ไฟฟ้าเนี่ยเสียบปลั๊กแล้วก็มาปั่นได้เลยแล้วก็ไม่ต้องมายืนคนนะคะ เอ่อใช้เวลาในการคนทั้งหมดนี่ก็ประมาณคือ ตั้งอยู่บนไฟแบบนี้เนาะ ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ของเราก็ผ่านไป เออประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีแล้วค่ะ ก็จะมาดูกันซิว่ามันรู้สึกว่ามันจะข้นเกินไปไหม ก็ตอนทำเราก็ต้องคอยระวังอะค่ะว่าไม่ไม่ใส่เยอะไม่ใส่ข้าวโพดเยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาพองเขาก็จะข้นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมันก็จะแข็งเนาะ เนี่ยค่ะก็จะคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะให้เขาคนไปในช่วงระหว่างที่ เอ่อรอให้เขาสุกเราก็จะไปทำอย่างอื่นไปเรื่อยๆค่ะทำอย่างอื่นไปก่อนเนาะ ไปเตรียมอาหารอย่างอื่น แล้ววันนี้กับข้าวของเราก็จะกินกับอันนี้ค่ะเราก็จะอุ่นเนื้อกวางนะคะกวางตุ๋น ที่ที่ทำไว้สำเร็จแล้วแหละ ทำเสร็จแล้วก็แช่แข็งไว้ก็พอจะกินก็เอามาอุ่นแบบนี้นะคะ ไฟเราก็ใช้ไฟฟืนนะวันนี้เพราะว่ามันอากาศมันหนาวค่ะก็ต้อง ก่อไฟกับฟืน ฟืนด้วยไฟฟ้าด้วยเนาะ อยู่บนเขานี่ต้องใช้ต้องก่อฟืนด้วยค่ะเพราะว่า บางทีหิมะตกเยอะเกินก็แบบ อ่าไม่มีไฟใช้ก็ลำบากค่ะ ก็เลยต้องแบบใช้ฟืนด้วย กระทะนี้ก็ <laughs> เก่าแล้วนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ทิ้งไง เราเสียดาย เราก็เอาไว้ เอาไว้คั่วพริกคั่วอะไรอยู่ พอใช้ไฟเตาเนี่ยก็ต้องใช้กระทะนี้ค่ะ เพราะว่าใช้กระทะใหม่ไม่ได้ ไม่อยากใช้เสียดายของ เนี่ยค่ะก็เป็นเนื้อกวางตุ๋น ตุ๋นไว้ตั้งนานแล้วแหละ ก็กินกับ Polenta นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอนสุกจะเป็นยังไงค่ะ ดู Polenta อีกรอบสิ อันนี้เรียกว่า Polenta นะคะ Polenta นะ ก็คือข้าวโพดนั่นแหละค่ะ ข้าวโพด โอ้ไอข้าวโพดบด แล้วก็เอามาเคี่ยวกับน้ำนี่ แล้วพอตอนจะตอนจะเสร็จเนาะก็จะใส่ ใส่เนยจืดลงไปนิดนึง แต่บางคนก็จะใส่นมค่ะ ใส่นมสดไป ก็เป็นอาหารพื้นเมืองนะคะของ จะเรียกว่าพื้นเมืองก็คงจะไม่ใช่หรอก เพราะว่าที่อิตาลีเขาก็กินที่สวิตเซอร์แลนด์เขาก็กินกันประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าบางที่ก็จะมีแบบเป็น Polenta สีขาวก็มีนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกเขาทำมาจากอะไรนะคะเพื่อนๆ อ่า ตอนนี้ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วตอนนี้นะคะ Polenta ของเราก็เริ่ม เริ่มงวดแล้วค่ะ อ่า ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ เราก็จะมาใส่เนยค่ะนี่ ใส่เนยจืดลงไป ให้เขามีความมันนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็พอ พอเนยละลายหมดนะ แล้วเราก็จะมายกลงตักใส่จานกินกันเลยค่ะ นี่นะคะ เนยก็จะเริ่มละลายแล้วนะ นี่นี่ค่ะ เนยละลาย พอละลายหมด มันก็จะ Polenta ของเราก็จะเริ่มมันนิดนึง เพราะว่าข้าวโพดมันจะแห้งๆนะคะเพื่อนๆ เพิ่มความมันเข้าไปนิดนึง มันก็จะเพิ่มความอร่อยขึ้นนะคะ นี่ เราก็จะคนให้เขาละลายเร็วๆนะคะ มีเอ่อ ไม้พายไฟฟ้าแบบนี้ก็สะดวกนะคะ เราไม่ต้องมายืนคน ตลอดเวลาค่ะ นี่นะ อุ้ยมันร้อนนะ ต้องระวัง โอเค รออีกสักห้านาทีก็สุกแล้วค่ะ Polenta ของเรา แล้วนี่ก็เป็นเนื้อตุ๋นนะคะ เนื้อกวางตุ๋น กินกับไอ้นี่ Polenta เนาะ แล้วผักเราก็จะมีนี่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งกับบรอกโคลีนะคะ ก็ ลวกให้สุก แล้วก็เอามาผัดเนย แล้วก็ใส่รสดีไปนิดนึง แล้วก็ใส่ ใบติโม่ค่ะ ดอกติโม่ เพิ่มความหอมไปนิดนึง นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ข้าวเที่ยงของเราค่ะ โอเค ตอนนี้จะมา เอา Polenta ออกจากหม้อแล้วค่ะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ Polenta ของเราก็สุกแล้วนะ ตอนนี้จะมาตักใส่จานเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ให้พ่อ แล้วก็เนื้อค่ะ เนื้อกวาง เรากินเนื้อได้ไหม หรือจะกินกับนม
นม
อืม แล้วก็จะใส่ผักไปด้วย บรอกโคลีนะคะ แล้วก็ เอามือเลยไหม เพราะว่ามันจะได้ถนัดกว่า บรอกโคลีแล้วก็อ่าหน่อไม้ฝรั่ง อุ้ย ร้อน เห็นไหม ร้อน นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ข้าวเที่ยงของเรานะคะ Polenta กับเนื้อกวางตุ๋นนะคะเพื่อนๆ